ทุกคนครับ คอนเทนต์จากช่องหมอตังนะฮะดูเหมือนว่าจะถูกอินฟลูซึ่งเป็นคุณหมอจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านจุ๊บไปเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหานะครับภาพ footage นะฮะรวมไปถึงปกคลิปเลยครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับ มีใครตามช่อง YouTube ของหมอตังอยู่บ้างไหมฮะ ที่ช่องก็คือตังมัคคพรนะครับ คนตามเนี่ยหลักล้าน คุณหมอมักจะเอาเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมสยองขวัญสะเทือนขวัญเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังมาจากทั่วโลกเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยก็มีคนไปเจอครับช่องเป็นช่องอินฟลูเอนเซอร์ของคุณหมอจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็คือจากฝั่งกัมพูชานะครับที่ทำคอนเทนต์คล้ายๆกับช่องหมอตังเลย คือบางคอนเทนต์ของเขาเนี่ยก็มักจะเอาคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญแบบเนี้ยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดสังเกตเนี่ยก็คือปกติเนี่ยคลิปของหมอจากฝั่งกัมพูชาจะลงทีหลังของหมอตังนะครับในเรื่องเดียวกัน ประเด็นคือเหมือนไปเอาเรื่องของหมอตังเนี่ยมาเล่าเหมือนกัน แต่หลายคนก็บอกว่าอะเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วจะเอาใครจะเอามาเล่าก็ได้โอเคอันนั้นไม่ว่ากันนะครับ แต่รูปแบบมันก็คล้ายๆกันนะฮะก็คือมานั่งเล่านั่งพูดกับไมค์แล้วก็มีภาพ insert แต่คนที่ไปเห็นเนี่ยก็คือภาพ insert ครับมันไปเหมือนภาพ insert จากช่องหมอตังเลยนะฮะก็คือเหมือนไปก๊อปมาแล้วก็เอ่อ crop แล้วก็มาใส่ในช่องของตัวเองนะฮะแล้วถ้าบอกว่าเอ้าหมอตังก็ไปเอาจากที่อื่นมาเหมือนกันอ่ะงั้นลองดูคลิปนี้ก่อนครับ
របស់ខ្លួនទៅប្រម៉ូទនៅក្នុង កម្មវិធី វិទ្យុ និង តាមប៉ុស្តិ៍ ទូរទស្សន៍នានាដោយមានពេលមួយ។
เธอเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับอ
ได้ยินอะไรไหมฮะ มีเสียงหมอตังแทรกออกมาในคลิปนี้ด้วย อ่ะ อันนี้รู้เลยนะครับว่าไปก๊อปจากช่องหมอตังแล้วก็มาตัดใส่ช่องตัวเองแบบนี้ จะมาบอกว่าไม่เหมือนกันไม่ได้นะครับ รวมไปถึงบางคลิปครับนี่ ปกคลิปครับ อันนี้คือยังไงฮะ เหมือนกันขนาดนี้ แรงบันดาลใจแหละ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ